ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็อากาศดีไม่ร้อนมาก ก็แหม่มจะพามาเก็บอันนี้นะคะ เห็นไหม นี่คือมะเขือจากกิ่งชำนะคะ กิ่งชำที่แหม่มเคย ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ เห็นไหมกิ่งชำนะ เราขยายมาจากต้นแม่ใช่ไหม แล้วก็มาชำนี่ ได้กินลูกแล้วค่ะ แล้วแหม่มก็ จะพา มาเก็บเอ่อ ถั่วฝักยาวด้วย เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนสองลูก แล้วก็ไปเก็บถั่วฝักยาวกัน นี่ค่ะ แหม่มจะเอาไปทำ ผัดกะเพราหมูกรอบนะคะ นี่ เวลาเก็บถั่วนะคะ เขาจะมีดอก โอ้ยมือแหม่มบัง เขาจะมีดอกมีตาแบบนี้นะคะ อย่าไปถูกเขานะคะ ถ้าดอกหัก เดี๋ยว เดี๋ยวฝักต่อไปมันจะ ไม่ออกใช่ไหม ค่อยๆ ค่อยๆตัดเอาออกนะคะ นี่ได้แล้วถั่วฝักยาว ระวังนะคะ อย่าให้ไปโดน อันอื่น โอ้ยแหม่มทำตกเลย เดี๋ยววางดีๆก่อน นี่เห็นไหม เราปลูกเองเราก็ได้กิน ไม่ต้องไปซื้อ นี่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ ไม่ได้อยู่ไทย ยังมี ผักไทยๆกินเลย คนอยู่ไทยก็ควรจะปลูกนะคะ ถ้าไม่มีที่ปลูกในกระถางก็ได้ ผักที่ปลูกในกระถางได้มีต้องเยอะตั้งแยะ เอ่อ ต้นหอม ผักชี กะเพรา โหระพาเนี่ยค่ะ เราต้องกินบ่อยอยู่แล้ว พวกนั้นนะคะ ปลูกได้ ปลูกในกระถางได้ ปลูกง่ายๆ นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ ให้ ให้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อย แต่ว่าไอ เนี่ยค่ะ ถั่วพูของแหม่มออกดอกแล้ว แต่ว่า ยังไม่ยอมติดฝักเลย เพราะว่าฝนตก ฝนตกทุกวันเลย นี่นี่ อันนี้ยาวแล้วเห็นไหม กำลังน่ากินเลย อืม ตัดดีๆ เดี๋ยวไปโดน ดอกอื่นแล้วก็ ไม่ออก อ้าว เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> นึกว่าจะนิดเดียว อืม อันนี้เอาไว้ไว้เก็บพรุ่งนี้ดีกว่า เก็บแค่ เก็บแค่พอกิน อันนี้แหม่มไม่ได้ฉีดยานะคะ ถ้าหนอนมันจะกินอะไรจะกินบ้างก็แบ่งๆมันกินไป ไม่ต้องไปฆ่ามัน อ้าย อันนี้ไงข้างใน ข้างในก็มีอีก โอ้เยอะเหมือนกันนะคะ นี่เดี๋ยวดูกัน ได้ประมาณ แค่นี้ก็เนี่ยทำกับข้าวกินกันสองคน สองคนก็ได้ละหนึ่งจาน แล้วแหม่มจะทำผัดกะเพราแหม่มจะ ไปเก็บกะเพรากัน กะเพราตรงนี้ กะเพราแดงกะเพราเขียว ค่ะ เดี๋ยวแหม่มเก็บกะเพราก่อนแล้ววันหลังเดี๋ยวแหม่มจะพามา ชมสวนอีกนะคะ นี่อ่ะดูให้ดูพริก พริกก็ออกเม็ดแล้วเนาะ นี่เห็นไหมสวนพริกของแหม่มนู่น นี่มะเขือ มะเขือติดลูกน้อยหน่อย ตรงนี้สองลูกแล้วตรงนี้อีกลูกนึง ตรงนู้นด้วย อันนี้หญ้าเริ่มเยอะนะคะ เดี๋ยวฝนจะตกอีกแล้ว เดี๋ยวแหม่มจะพามาถอนหญ้าด้วย <laughs> แค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังพามาเข้าสวนใหม่